สวัสดีทุกคน วันนี้ลิศอยู่กับตัวเด็ดเลย ตู้ทึบแห้ง Trucker Body ที่ติดตั้งบนตัว Hilux Champ สองพันยี่สิบสี่ ช่วงยาว บอกเลยว่าใครวิ่งงานขนของต้องมาดูคันนี้ ดูตรงหัวเก๋งก่อน มีหมวกบังลมวัสดุ เอ บี เอส เบาแต่แข็งแรง แถมมีไฟ แอล อี ดี ด้านบน ส่องชัดกลางคืนไม่ต้องกลัวมืด ตัวตู้หลักนี่ใช้วัสดุ เอ บี เอส หุ้มโฟม พี ยู กันร้อนดีมาก ยิ่งแดดเมืองไทยนะ บอกเลยว่าช่วยได้เยอะ ประตูท้ายก็ไม่น้อยหน้า วัสดุเดียวกับตัวตู้เลยกลอนมือจับเป็นสแตนเลส ไม่เป็นสนิม บานพับก็เป็นสแตนเลสหมดเลย มีทั้งยางกันกระแทก ยางขอบ พี วี ซี กันฝุ่นกันความร้อนได้ดี ไม่กระเด้ง ไม่เสียงดังตอนวิ่ง ไฟ แอล อี ดี ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ติดมาให้ครบ ขนของกลางคืนก็คือปลอดภัยเวอร์กลอนล็อกเพิ่มตรงประตูท้ายอีกชั้น มั่นใจได้เลยว่าประตูไม่เปิดเองตอนขับ ขึ้นลงง่ายด้วยบันไดด้านหลัง ส่วนด้านในพื้นเป็นอลูมิเนียม single plate ยกขอบกันกระแทกสุดๆ ในตู้มีไฟด้วยนะ สว่างเห็นของชัดแน่นอน ไม่ต้องควานหาของในที่มืดอีกต่อไป ทั้งหมดนี้คือความเนี้ยบของ Trucker Body ใส่ใจทุกจุด ใช้วัสดุอย่างดี ไม่เป็นสนิมง่าย และเลือกขนาดตู้ได้ตามใจเลย ใครสนใจไปจัดได้ที่เพจ ที เอ็ม ซี Drive S หรือโชว์รูม Toyota ทั่วประเทศเลยค่ะ